นะครับแม่ใจนั้นนะครับ คนหัวใจใหญ่นะครับมีแห่งเดียวในโลกครับหัวใจที่ใหญ่ที่สุดนะครับโดยโดยได้รับการสนับสนุนจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเนรมิตหัวใจแม่ใจนะครับหนองเล็งทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับนี่นอกจากนั้นนะครับท่านก็ยังได้เนรมิตในเรื่องของนะครับ เรือพาย นะครับในการสนับสนุนนะครับทำให้นะครับแม่ใจของเรานั้นมีสีสันครับโอ้โหขณะนี้นะครับเป็นการต้อนรับที่สวยสดงดงามไม่น่าเชื่อว่านกน้ำนะครับ
นี่ครับมี มีนกตีนเทียนนะว่าบินมาด้วยนะพร้อมกับขบวน
ก็จะมาต้อนรับท่านด้วยนะครับโอ้โห นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ได้ชม
เรือยาวนะ
นะครับในเรื่องขบวนเรือตบมือเป็นกำลังใจให้ครับ
โอ
ครับ
้
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจกับ
ภาพตะกี้นี่ผมยิบกล้องขึ้นมาถ่ายบัดตันครับ
นักกีฬาเรือพายนะครับ
มี นกตีนเทียนบินมาเป็นฝูงนะแปรขบวนสวยงาม
เป็นเรือนกยูงนะครับ เรือพายนกยูงแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ
นี่ฮะบรรยากาศของหนองเลงซ้ายครับ
ที่ได้รับความกรุณาจากท่านนะครับ ให้การสนับสนุนนะครับ
นี่ฮะ
กับสวยงามครับสวยงามมากนะครับ
เรือพาย ขบวนนกกระบินสวยงามมากครับ
นี่
นี่ฮะ
กลับขบวนกลับมาได้แล้ว
โอ้ทั้งนกทั้งเรือครับ
ไม่น่าเชื่อว่านกน้ำนะครับจะบินมาต้อนรับนะครับนี่ ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองนะครับ
นี่ฮะ นี่ครับโอ
เป็นสิริม้งคลโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
งามตึงเรืองามตึงนกครับเดี๋ยวนี้
ช่วงนี้ ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับ
ทีม ทีมเรือนะครับให้
โอ้สวยงามมาก
ปีใหม่นะขอเสียง
เป็นไปตาม
ครับแม่เป็นภาพ
ปรบมือให้
กระบวนการ
ที่ประทับ
กำลังใจ
นะครับ
ใจครับ
ที่ได้
นักกีฬาเรือพายนะครับสวยงามมาก
นะครับขอให้วนกลับมานะครับเพื่อ
นี่เรือพายครับเจ็ดลำครับเป็นเรือ
ก็ขอให้วนกลับมานะครับ
การแข่งขันเรือพายนะครับ
นกยูงธรรมนัสนะ ตีใจในการทำการแข่งขันนะ
นกยูง หนองเล็งทรายนะครับเป็นป้ระเพณีการแข่งขันเรือพายของอำเภอแม่ใจด้วยนะครับ
โอ นี่ฮะ โอ้ฝูงนกตีนเทียน
ครับต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ
นี่ฮะ มาสร้างสีสันเลยครับ โอ้โหโชว์สวยงามครับแม่ โอ้ถ้าไข่มาพอภาพจริงๆนี่จะ
ก็ขอให้ขบวนเรือนะครับกลับมาทำตรงข้างหน้านะครับที่ท่านรัฐมนตรีนะครับนั่งอยู่นะครับ
รู้สึกตื่นเต้นอย่างแน่นอนผมว่าเนี่ย
เพื่อทำความเคารพรัฐมนตรีนะครับ
แล้วก็มี
วันนี้ก็ขบวนเรือนะครับ
ขบวนเรือพื้นบ้าน
ประมงพื้นบ้านของเรานะครับแล้วก็ติดตามมาด้วย
อ่า
หน่วยเรือกู้ชีพนะครับที่เรามีความพร้อมในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับ และขบวนเรือนะครับก็จะกลับเข้ามา สู่ข้างบนนะครับที่หน้าประลำนะครับอีกทีหนึ่งครับ
นี่โอ้
ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจก็มาพอมาเชียร์กันนักขนาดครับวันนี้ครับ
ตอนนี้ขบวนเรือเราได้กลับลำนะครับเพื่อเข้ามาสู่ตรงบริเวณ
นี่
กองบริการนะครับ
นี่นั่ง
ซึ่งขณะนี้เรือกู้ชีพนะครับ
บ่ทอดใจกันเลยนะมาตั้งแต่เจ้ากันเลยนะครับ
ที่ได้รับการ สนับสนุนนะครับจากหน่วยงานนะครับ
<laughs> มาตั้งแต่เจ้ากันเลยนะฮะ
และก็ภาคเอกชนนะครับที่ร่วมกันทำกิจกรรมครั้งนี้นะครับ เพื่อเป็น ประเพณี ของเรานะครับประเพณีการแข่งขันเรือพายนะครับสิบสองฝีพายที่ท่านรัฐมนตรีธรรมนัสนะครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับได้มาสนับสนุนให้กับอำเภอแม่ใจของเรานะครับโดยมีชุดอปทวันนี้เรามีกองเรือนะครับที่เป็นหน่วยเรือกู้ชีพนะครับที่เข้ามาร่วมเป็นแนวในการป้องกันอุบัติเหตุแล้วก็เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเรือทุกท่านนะครับที่
โก๊ก อธิบายนกที่มาอยู่กี่ชนิดสั้น
ความสุขในครั้งนี้ครับ
ๆให้ท่านฟังหน่อยช่วงนี้นกนกที่มามีนก
ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ครับ
เรือเข้ามาประจำ
อะไรบ้าง เอาสั้น
ช่วงนี้
ๆ นะ
ตำแหน่งนะครับ
เป็นนกอพยพครับ
เรียนเชิญนะครับเข้ามาเลยครับ
ปลายปีนี่จะมีตลอดทุกปี
นกมาจากไหน
อ่ามาจากจีนก็มีครับมีหลายตีครับมีทั้งเหยี่ยวมีทั้งเป็ด
ครับ
โดยเฉพาะเป็ดน้ำนี่เป็นนกที่
ตั้งลำ ขบวนเหมือนกับ
มีคนชอบดูมากครับ
ชุดเราได้กำหนดไว้นะครับ
ฮะ
แล้วนกอย่าง
อ่ามีมีอยู่
นะครับ
อ่า
หมายถามว่าตะกี้นกอย่างนกเป็ดน้ำเนาะ
เมื่อกี้นกตีนเทียนครับ
อ๋อตีนเทียนครับ
นกตีนเทียนจะมีเป็นฝูง
แม่ใจครับเข้ามาตรงนี้นะครับ
บางปีนี่จะมาเป็นหมื่นนะครับ
อ่าบอก
มาจัดระยะห่างของเรือให้เหมาะสมนะครับ
ถ้า สนับสนุนเรื่องการดูนกนะครับผมว่า หนองเล็งซ้ายของเขาเนี่ยจะเป็น
จุดขาย
จุดขายเลยครับ
ปลาแฝกหน้าบ้านห้วยนะครับ
ปีนี้เขา
อันนี้
เตรียมตามลำดับเข้ามานะครับ
เขาแข่งไอ้ดูนกเป็นปีแรกครับนายครับ
เดี๋ยวครับ
ครับ
เรียงตามนะครับเรียงตามเข้า
โอเค
ครับผมขอบคุณครับ
มานะครับ
นี่ครับก็ถือว่าเป็นโอกาสได้
มาจัดจัด ของเรือด้วยนะครับจัดระยะให้เหมาะสม
เห็นว่าของดีแม่ใจมันมีนักขนาดครับเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้หยิบยกมาโปรโมทนะฮะ และวันนี้โชคดีครับ ท่านรัฐมนตรีมาแอลแล้วมาหัน
รัฐมนตรีนะครับ มีพายเรือ
เหมือนวันนกมูนี่จะหู้นะฮะ
เข้ามาครับ
<laughs> มาแสดงตัวให้ท่านได้หันของจริงเลยครับ ถ้าได้หันเป็ดฝูงเป็ดน้ำนี่จะ
เรือประมงพื้นบ้านนะครับอยู่
เยอะกว่านี้อีกเยอะเลยครับผมนะและตอนนี้ครับเรือพาย พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจก็เนี่ยพร้อมที่จะมาตั้งขบวนต้อนรับ ท่านรัฐมนตรีนะฮะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากันแล้วนะฮะ
เข้ามาครับเรียงเรียงหน้ากระดาน
เจ็ดลำนะฮะมีเจ็ดลำในโลกเท่านั้นนะฮะในตีอำเภอแม่ใจนะฮะ
เรือสิบสองมีพายเรียงหน้ากระดานมาครับแล้วก็ขอเรือประมงพื้นบ้านนะครับอยู่ด้านหลังของเรือสิบสองฝีพาย
ฝากพี่น้อง จังหวัดใกล้เคียงนะฮะปีหน้ามาแอลกันครับ อำเภอแม่ใจยินดีต้อนรับครับ
เรือประมงพื้นบ้านนะครับอยู่ด้านหลังครับ
นี่ เขาจัดมาเป็นปีที่สามแล้วเห็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ
ครับเชิญครับ
ปีนี้บ่มีเรือล่มนะครับปีแรกโอ้โหปีแรกนี่นี่ล่มหลายหลายลำครับบ่เคยพายเรือลึกนะ แต่นี่สังเกตครับทุกทุกลำนี่
ครับเรือมาแฝงเข้ามา
ทรงตัวได้เยี่ยมมากครับ
เรือมาแฝงเข้ามาครับ
อ่าเดี๋ยวจะมีการแปรขบวนและทำความเคารพเพื่อต้อนรับ
ขอขอขอเสียงนิดนึงครับ
ท่านรัฐมนตรีนะฮะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะฮะ ช่วงปลายปีนี่นกอพยพ
ครับเรือมาแฝงเข้ามา
มาเยอะมากนะฮะ โอ้นกตีนเทียนนี่เหมือนหู้เลยครับจบงานแล้วกลับไปประจำที่เลยนะฮะ
ก็ส่ง มานิดนึงนะครับ
แล้วก็จุดที่จะลงนะฮะอยู่มุมพุ่นแล้วครับทนายมือครับ
ต่อจากนี้นะครับก็ขอให้
อ่าบนหัวกล้องลูกหัวใจเลยครับ
นักพายเรือทุกท่านนะครับทำความเคารพท่านรัฐมนตรีนะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับ
อ่า
ขอทำความเคารพพร้อมกันครับ หนึ่งสองสามยกมือยกไม้พายขึ้นครับ
นี่ครับโอ้เป็นภาพที่สวยงามมากครับ
เอาไม้พายลงได้ครับก็กลับลำไป นะครับ
โอเคครับนายเชียงครับ เดี๋ยวเตรียมไปแข่งได้
เดี๋ยวผู้กองจะมีอะไรกับนักแข่งครับ
เอาสักหน่อยกัน
ให้กำลังใจหน่อย
เออ
ก็ คือกำลังใจ อันนี้กี่ตำบลนี่
อ่าทั้งอ่า
หกตำบลเจ็ดอบตครับนายครับ
เจ็ดอบทครับหกตำบลเจ็ดอบทครับ
เจ็ดลำครับนายครับ
ท่านท่านเจ็ดลำนะครับก็ขอให้ชนะเด้อ ดีใจที่หาลูกหลานนักนะครับวันนี้ท่านผู้ว่า นะครับจังหวัดพะเยาก็มานั่งชมเลย เอาฮือกันสุดๆเอาขายสุดๆขอให้โชคดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ปีนี้นี่ขบวนนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะฮะโอ้โหความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจครับวันนี้ต้องต้องขอยอมรับครับว่าฝึกซ้อมมาดีครับ
ผมชุ่มช่ำชุ่มช่ำเลยครับ
สังเกตนี่จะมีการซ้อมกันทุกเย็นนะฮะ
ถือว่าสูงท้ายเก่าต้น
เพื่องานนี่วันเดียวเลยครับ
เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับ
ความตั้งใจของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจโอ้ภาพนี้สวยงามมากครับ
การกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เรือพาย นกยูงนะฮะ สิบสอง ฝีพาย
คุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ไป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 
นี่ครับโอ้ นกตีนเทียนนี่เหมือน
ไม่น่าเชื่อว่านก
นี่ฮะ
ครับจะมา
มาต้อนรับแล้วกับกลับไปประจำตีนะฮะอยู่เกาะกลางน้ำรูปหัวใจนี่สามารถมองเห็นได้เลยครับ นี่ครับฝูงนกตีนเทียนจะอยู่บริเวณนี้นะฮะ
หัวไพ่พายบอด
แล้วก็ช่วงที่นกเป็ดน้ำมานกเป็ดจะมาผสมตัวนะโอ้โห ถ้าอยู่ที่เกาะกลางน้ำรูปหัวใจส่องกล้องไปนี่จะเห็นชัดเจนมากเป็นมุมที่ส่องนกได้
ในเรื่องของการจัด
สวยงามแห่งมุมหนึ่งนะครับโอ้
ครับ ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับ
นี่ครับถือว่า ของดีอำเภอแม่ใจนะ
เรื่องของความปลอดภัยนะครับมีเรามีเรือท้องแบนนะครับที่จะคอยดูแล
โอเคครับผมเดี๋ยวการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเราจะมาดูกันในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บภาพนิ่งสักครู่ครับ
รายการต่อไปนะครับ